อยากดึงดูดความโชคดีต้องทำแต่งสวนเสริมฮวงจุ้ยเพิ่มพลังบวก แต่ไม่อยากดูแลรดน้ำ อยากลงทุนครั้งเดียวจบสวนสวยอยู่นานนับ
ได้
10 ปี
ต้อง
สวนต้นบอนไซประดิษฐ์จาก Flower Richy ทีมงาน Flower Richy มาแปลงโฉมพื้นที่ภายในอาคารโรงแรมท็อปแลนด์จังหวัดพิษณุโลกออกแบบสวนตามความต้องการของคุณลูกค้า
ได้ นะ เพื่อ
ตรงพื้นที่ล็อบบี้ของโรงแรมเป็นจุดสำคัญในการต้อนรับลูกค้าที่มาใช้บริการภายในโรงแรมการที่ใช้ต้นบอนไซนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคง
ซึ่ง การ จะ
ความยิ่งใหญ่เสริมฮวงจุ้ยและยังช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาและยังเข้ากับทีมการตกแต่งของโรงแรมที่เป็นแนวตะวันออก Flower Richcy ลงพื้นที่ตรวจสอบหน้างานแบบและติดตั้งจนเป็นสวนต้นบอนไซที่มีความสวยงามตามที่ลูกค้าต้องการ
ช่วย มา ทีมงาน ออก
Flower Richcy ยังมีรูปแบบของต้นบอนไซให้เลือกอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงแบบไหนลำต้นทำจากต้นไม้จริง หรือแบบทำจากลำต้นไฟเบอร์ หรืองาน custom ทีมงาน Flower Richcy ก็พร้อมจะรังสรรค์ให้เป็นไปตามแบบที่คุณลูกค้าต้องการ ตกแต่งพื้นที่ด้วยต้นไม้ปลอมดอกไม้ประดิษฐ์ติดต่อ Flower Richcy ได้เลยครับ